ใครมาไหว้หลวงพ่อโสธรที่ฉะเชิงเทราแล้วไม่รู้จะไปกินอะไรต่อขอส่งบุฟเฟ่ร้านนี้ไปเข้าสู้เลยของเยอะหลากหลายรสชาติอร่อย
เรา ของ
วันนี้ต้องพามาชูที่ร้าน Family Suki เขาเป็นบุฟเฟ่ปิ้งย่างชาบูที่ได้การแนะนำมาจากคนฉะเชิงเทราร้านนี้เขาเด็ดจริงๆ
ร้าน
แถมไม่จำกัดเวลาด้วยใครเคยมาแล้วคอมเมนต์บอกเราหน่อยโซนนี้ที่ทุกคนเห็นเป็นลายอาหารนะเรียงรายกันอย่างสะอาดสะอ้านมีครบทั้งหมูและเนื้อส่วนต่างๆผักอาหารทะเลลูกชิ้นก็มีให้เลือกเพียบและที่สำคัญตัวชีสกับกุ้งดองอ่ะหยิบกันกินเลยแบบไม่อั้นตัวมาม่าก็มาเป็นซองมีให้เลือกหลากหลายรสชาติน้ำจิ้มเขาก็มีทั้งสุกี้หมูกระทะซีฟู้ดน้ำจิ้มถั่วงาพรสึยากินิกุและน้ำจิ้มสไตล์หม่าล่าเขาก็มีให้เราเลือกปรุงแบบหลากหลายของกินเล่นก็จัดเต็มเรียงรายมา
ไหน โซน มี ตัว และ น้ำ ของ
feel โรงแรมไม่ว่าจะเป็นขนมจีบซาลาเปายำต่างๆผัดข้าวสวยของทอดพิซซ่าแถมเขายังมีซุปข้าวโพดกับต้มแซ่บเนื้อให้เราเลือกกินด้วยรสชาติของแต่ละอย่างคือดีอร่อยไม่เล่นเลยเครื่องดื่มเขาก็มีให้เลือกทั้งน้ำอัดลมชาน้ำผลไม้อันนี้เป็น
ไม่ว่า ข้าว แถม รส เครื่อง อัน
refill นะเพิ่มคนละ ยี่สิบเก้า บาทที่ร้านเขามีบุฟเฟ่ต์สองราคานะธรรมดา
ที่ร้าน
สองร้อยเก้าสิบเก้า พรีเมียม สามร้อยเก้าสิบเก้า วันนี้ที่เรากินเป็น สามร้อยเก้าสิบเก้า นะซุปที่เราเลือกเป็นต้มยำและน้ำดำสไตล์ญี่ปุ่นผักเขาก็มีหลากหลาย
นะ ตัว
อันนี้เราเรียกว่างูเขียวทุกคนเรียกว่าอะไรกันบ้าง ตัวหมูก็มีทั้งสันคอสามชั้นสันนอกที่ร้านก็จะใช้เป็น
เนื้อที่
ribeye เสือร้องไห้สันคอออสเตรเลียและยังมีเนื้อพื้นท้อง
และ
ยู เอส กับลิ้นวัวบราซิลด้วยนะ แกมันอร่อยมากเนื้อทุกส่วนแทบจะละลายในปาก และยิ่งได้กินกับน้ำจิ้มที่หลากหลายของเขาก็คือดี
และ
และใครที่ชอบกินไส้เป็ดแก้วอย่างเราเขาก็มีให้สั่งด้วยนะ
และ
ปกติเราจะได้กินกับซุปหม่าล่าแต่มากินกับน้ำต้มยำก็ดีเหมือนกันของทะเลร้านนี้สดแล้วก็มีครบและที่สำคัญวัตถุดิบคือดีมาก
ของ และ
และดีเข้าไปอีกพอได้กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่รสชาติซี้ซาดด้วยความที่เขามีเตาย่างเราก็เลยขอสั่งหอยเชลล์ย่างชีสเบคอนกุ้งสามชั้นสันคอชิ้นใหญ่ๆมาย่างกินแบบเกาหลีด้วย
สาม
เตาย่างคือไฟแรงแถมมีกระดาษรองกันไหม้เราก็ไม่รอช้าเทชีสลงไปแบบจุกๆ พอทุกอย่างสุกได้ที่แล้วก็ห่อกินกับผักและกิมจิได้ feel แบบเกาหลีเกาใจในร้านบุฟเฟ่ร้านเดียวราคาพรีเมียมต้องขออวยยศให้กุ้งนะ
ได้ และละ
ตัวเขามาแบบใหญ่ๆโตๆครับปากพร้อมแกะมาแล้วเรามีหน้าที่ทำให้สุกและกินเลย
พร้อม
ของคาวว่าจัดเต็มแล้วของหวานหนักยิ่งกว่า ไม่ว่าจะเป็นเอแคร์บราวนี่ลอดช่องไอศครีมรสชาติคือดีอร่อยหมดเลยไม่เหมือนกับอยู่ในร้านบุฟเฟ่และที่เราชอบมากและเซอร์ไพรส์สุดๆก็คือน้องนมเปรี้ยวกล่องเล็กๆใครพาเด็กๆมาต้อง
ไม่ว่า ใคร
happy เลยร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านบุฟเฟ่ที่เราอยากให้มาเปิดใกล้ๆบ้านรสชาติอร่อยของหลากหลายมีให้เลือกเป็นร้อยอย่างมีทั้งเตาชาบูและเตาย่างกินให้จุใจใครเป็นคนพื้นที่มา
รสชาติ มีทั้ง ใคร
confirm หน่อยนะว่ามันอร่อยแค่ไหนส่วนใครที่อยากตามมาร้านเขาตั้งอยู่ถนนประชาสรรค์หน้าเมืองตั้งแต่
เปิด
สิบเอ็ดโมงกินกันไปยาวๆถึงเที่ยงคืนพิกัดกันแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แท็กเพื่อนและตามมากินกัน
รู้